ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ออกแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ ดอกเบี้ยสูง ยิ่งออมยิ่งดีนะครับ อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน สองแสน บาทจากธนาคารธอสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแคมเปญนี้กันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แคมเปญนี้นะครับเปิดบัญชีครั้งแรกขั้นต่ำเพียงแค่ ห้าร้อย บาท เปิดบัญชีเงินฝาก หนึ่ง รายต่อ หนึ่ง บัญชีเท่านั้นนะครับ สามารถทำรายการฝากผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้ ฝากถอนไม่จำกัดจำนวนครั้ง สามารถเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่าเต็มกรอบวงเงินโครงการก่อนสิ้นสุดระยะเวลาดังกล่าว เพราะนั้นณปัจจุบันก็ยังเปิดบัญชีได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็วิธีการลงทะเบียนกันนะครับ ข้อมูลเปิดบัญชีขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ วงเงินคงเหลือไม่เกินนะ สองแสน บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทั้งจำนวนนะครับ แล้วก็วงเงินคงเหลือมากกว่า สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารนะครับ ทั้งจำนวนทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศนะครับ และอัตราดอกเบี้ยของธนาคารนั่นเองนะครับ เงื่อนไขรับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดายกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับ ยกเว้นพนักงาน พนักงานสัญญาจ้างหรือลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้นะครับ เปิดบัญชีเงินฝากหนึ่งรายต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้น ไม่รับเปิดบัญชีร่วมนะครับ จ่ายดอกเบี้ยตามงวดนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ เปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นนะครับ ได้รับบัตร เอ ที เอ็ม ฟรี และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะปีแรกนั่นเองนะครับ เพราะนั้นใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ ลงชื่อนะครับ ลงชื่อนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะ ลิงก์นี้นะครับสนใจฝากเงินกับธกสดอกเบี้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะ ชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับ และเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับ ให้ติดต่อเข้าไปนะครับ ก็กรอกจังหวัดมาเลย เช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับ เลือกสาขามานะครับ เลือกช่วงเวลานะครับ แล้วก็ติ๊กธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสำคัญนะครับฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับ ใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับ ท่านจะยินยอมหรือไม่นะยินปุ๊บแล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับ เพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับ ดอกเบี้ยเงินฝากกับ ทางธอสนั่น ธอสนะครับ แล้วก็เขาจะได้ ติดต่อกลับมานะครับให้ข้อมูลหรืออะไรหรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะ สำหรับลูกค้าหน่วยงานองค์กรนิติบุคคลสนใจผลิตภัณฑ์เงินฝากธอสก็เหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีจำกัดนะคือกรอกชื่อนิติบุคคลเบอร์โทรชื่อนามสกุลอีเมลนะครับเลือกจังหวัดเลือกสาขาเลือกเวลานะครับที่สะดวกให้ติดต่อทางโทรศัพท์ สนใจผลิตภัณฑ์ทางการเงินด้านไหนนะครับก็เลือกเลย นะแล้วติ๊กปุ๊บนะครับเขาก็จะโทรมาในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อให้ข้อมูลนะบางทีเนี่ยถ้าเราโทรไปเนี่ยนะครับทางธนาคารเองก็อาจจะติดสายหรือไม่ว่างนะครับเราก็ให้ทาง ทางเจ้าหน้าที่นะครับโทรมาตามกำหนดเวลานะครับที่เราเลือกไว้เขาจะได้เตรียมข้อมูลมานะครับได้อย่างถูกต้องนะนิติบุคคลมันก็จะมีจำกัดอยู่นะครับว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรสนใจแบบไหนอะไรนั่นเองนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารอาคารสงเคราะห์มาณที่นี้ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์ติดต่อ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 นะครับหรือทาง แอท จี เอช Bank นะครับสามารถดูได้ผ่านหลายช่องทาง ไลน์ Facebook นะครับ ตัว X นะแล้วก็ตัว YouTube ก็สามารถที่เข้าไปได้หรือสแกนข้อมูลนะครับเพื่อเข้าไปรับรายละเอียดข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงตัวนี้นะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ